新正如意เดือนแรกขอให้สมหวัง新年发财ปีใหม่ขอให้ร่ำรวย春节快乐สุขสันต์วันตรุษจีน新年快乐สุขสันต์วันปีใหม่ สวัสดีปีใหม่恭喜发财ขอให้ร่ำรวย身体健康สุขภาพแข็งแรง年年有余มีเหลือกินเหลือใช้ทุกๆปี四季平安อยู่เย็นเป็นสุขตลอดปี阖家平安ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข万事如意สมหวังทุกประการ心想事成คิดทำสิ่งใดก็ให้ประสบความสำเร็จ一帆风顺ราบรื่นทุกสิ่งอย่าง คำอวยพรเหล่านี้นะคะ ชาวจีนใช้อวยพรในช่วงตรุษจีนเป็นระยะเวลายาวไป เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ เพื่อนๆฝึกไว้จะได้พูดกันแล้วนะคะ จะได้พูดจริงๆและซ้อมไว้ให้คล่องเลยนะคะ祝愿朋友们发财发福ขอให้เพื่อนทุกๆคน ร่ำรวยและมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ。